ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ระบบ BPM นะคะ ให้กับพนักงานบัญชีแล้วก็พนักงานแผนกบริการลูกค้าค่ะ โดยเราจะเข้าไปที่โปรแกรม Billing and Payment Management นะคะ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะคะ โปรแกรมจะให้เราทำการล็อกอินโดยใช้รหัสประจำตัวพนักงานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดที่เมนูรับชำระเงินสำหรับผู้ใช้ไฟค่ะ ก็จะปรากฏหน้าตาของหน้าจอประมาณนี้นะคะ โดยที่ กรณีที่ลูกค้าต้องการทราบว่าตัวเองนั้นมีหนี้คงค้างหรือไม่ ผู้ใช้ไฟถือบิลค่าไฟมาให้เราใช่ไหมคะ เราก็จะนำบิลค่าไฟตัวนี้ค่ะ มาทำการค้นหาจากระบบ BPM พอเราเห็นบิลค่าไฟใช่ไหมคะ ในบิลค่าไฟเนี่ยจะระบุหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ให้เรานำหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าตรงนี้มาค้นหา หรือจะใช้วิธีการยิงบาร์โค้ดก็ได้นะคะ แล้วกดค้นหาค่ะ จากตัวอย่างนะคะก็จะเห็นว่าบิลค่าไฟของนายสมควร นามงามเนี่ยค่ะ มีค่าไฟคงค้างของบิลเดือน 8 นะคะ 535.39 บาท สตางค์ หากต้องการดูประวัติการชำระเงินให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่บรรทัดนี้ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างประวัติชำระเงินขึ้นมานะคะ จะมีประวัติของแต่ละเดือนของผู้ใช้ไฟที่มีการชำระเงินค่ะ อย่างกรณีนี้ก็จะเห็นว่า เดือน 6 นะคะ ผู้ใช้ไฟชำระเงิน 578.18 บาทนะคะ ในวันที่ 29 เดือน 7 นะคะ ที่การไฟฟ้าหน้าเคาน์เตอร์ของเราเองนะคะ หรือในกรณีที่ลูกค้าถือใบเสร็จทับใบกำกับตัวนี้มานะคะ ในนี้ก็จะมีข้อมูลผู้ใช้ไฟก็คือหมายเลขผู้ใช้ไฟ เราก็นำหมายเลขผู้ใช้ไฟอันนี้เข้ามาค้นหาได้เช่นกันนะคะ ก็จะใช้วิธีเดียวกันเลย แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ใช้ไฟไม่ได้ถือใบแจ้งค่าไฟฟ้าและไม่ได้ถือใบเสร็จรับเงินมา ทราบแต่ว่าใช้ไฟชื่ออะไรที่อยู่ที่ไหนสถานที่ใช้ไฟอะไรใช่ไหมคะ ให้เรา ค้นหาจากข้อมูลทั่วไปของลูกค้าค่ะ ยกตัวอย่างลูกค้าชื่อสมควรใช่ไหมคะ เราก็จะค้นหาชื่อสมควร พิมพ์ชื่อสมควรนะคะแล้วกดค้นหาค่ะระบบก็จะทำการค้นหาผู้ใช้ไฟที่ชื่อสมควรทั้งหมดของพื้นที่การไฟฟ้าบางเลนของเราเราก็สามารถเลือกได้โดยการติ๊กถูกนะคะหน้าบัญชีแสดงสัญญาค่ะสมมุติเราจะเลือกนางสมควรสีปิ่นเป้านะคะแล้วก็ติ๊กถูก ถ้ากรณีที่ติ๊กแล้ว ระบบฟ้องว่าไม่สามารถเลือกรายการดังกล่าวได้เพราะว่าไม่มีหนี้ค้างชำระ ก็หมายความว่าผู้ใช้ไฟรายนี้ไม่มีค่าไฟค้างแต่เราสามารถดูประวัติของผู้ใช้ไฟได้โดยการ คลิกไปที่หมายเลขผู้ใช้ไฟนะคะก็จะขึ้นหน้าต่างประวัติการชำระเงินขึ้นมาค่ะ สมมุติว่าเราจะเลือกเป็นนางสมควรสุวรรณวงศ์เราก็ติ๊กถูกนะคะแล้วกดรายการเพิ่ม ถ้าเกิดปรากฏหน้าตาอย่างนี้ค่ะหมายความว่าผู้ใช้ไฟยังค้างชำระอยู่นะคะจำนวน3เดือนค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูประวัติได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจสอบค่าไฟฟ้าค้างชำระของผู้ใช้ไฟคร่าวๆค่ะมีท่านใดมีคำถามสงสัยไหมคะ
สอบถามนะครับ ของสมควร สุวรรณวงศ์เนี่ยค่าไฟค้าง3 เดือนทำไมเดือน6ถึงไม่เป็นตัวแดง เหมือนเดือน7กับเดือน8นะครับ
จากตัวอย่างนะคะสันนิษฐานว่าเนื่องจากเดือน6อะค่ะอาจจะมีการแก้ไขบิล อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ครบกำหนดการชำระเงิน นะคะหรือในกรณีที่ ช่วงนี้ค่ะพอดีมีนโยบายของรัฐบาลว่าค่าไฟฟ้าในช่วงที่รัฐบาล ให้นโยบายเรื่องผลกระทบด้านโควิดอะค่ะเขาจะมีการยืดระยะเวลาให้ผู้ใช้ไฟอย่างเงี้ยค่ะวันครบกำหนดก็จะยังไม่ถึงเมื่อไหร่ที่ผู้ใช้ไฟยังไม่ถึงวันครบกำหนดเนี่ย ใน BPM จะแสดงเป็นบรรทัดสีดำแต่ถ้าเกิดผู้ใช้ไฟมีการค้างชำระแล้วเกินวันครบกำหนดไปแล้วมันจะแสดงเป็นสีแดงค่ะ ก็เลยทำให้เดือน7กับเดือน8ที่ไม่มีนโยบายรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเกินกำหนดแล้ว
ขอสอบถามค่ะถ้าอย่าง ลูกค้าเดินเข้ามาขอชำระ นอกพื้นที่หรือนอกเขตล่ะคะเราจะมีวิธีการชำระยังไงบ้างคะ
ค่ะสมมุติในกรณีลูกค้าอยู่กำแพงแสนนะคะ เราก็จะค้นหาจากชื่อของลูกค้าที่ลูกค้าแจ้งสมมุติลูกค้าแจ้งชื่อสมควร เสร็จแล้วให้เราทำการเปลี่ยนรหัสการไฟฟ้าด้านล่างตรงนี้ค่ะเป็นรหัสการไฟฟ้าของกำแพงแสนนะคะ แล้วกดค้นหาค่ะระบบก็จะทำการค้นหาข้อมูลของนางสมควรหรือนายสมควรเนี่ยค่ะที่อยู่ในพื้นที่การไฟฟ้ากำแพงแสนทั้งหมดให้เราเห็นแล้วเราก็สามารถ ตรวจสอบข้อมูลของลูกค้าได้ ค่ะ หรือถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ทราบจริงๆว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่การไฟฟ้าใดนะคะตรงนี้ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะระบบก็จะค้นหาทั่วประเทศ ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นค่ะ มีใครมีข้อซักถามเพิ่มไหมคะ
มีค่ะถ้าเกิดว่ารับชำระค่าไฟไปแล้วแต่ว่ารับชำระผิดรายเราสามารถยกเลิกการรับชำระเงินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สามารถยกเลิกได้โดยผู้ใช้ไฟเนี่ยให้นำใบเสร็จรับเงินที่มีการชำระผิดเนี่ยมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีการชำระผิดรายจริงๆ ก็จะทำการยกเลิกให้กับผู้ใช้ไฟค่ะ มีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีข้อซักถามแล้วก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ